กลางศตวรรษที่ 19 อียิปต์ยังคงดิ้นรนแสวงหาหนทางสู่ความรุ่งเรือง Said Pasha ผู้นำผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ ยืนอยู่ณพระราชวังไคโร มองเห็นอนาคตของชาติผ่านเส้นทางการค้าที่เชื่อมโยงยุโรปกับเอเชีย อนาคตนั้นอยู่ที่คอคอดสุเอซ Said Pasha จ้องมองแผนที่โลกอย่างตั้งอกตั้งใจ สายตาของเขาหยุดที่คอคอดสุเอซ พื้นที่แห้งแล้งที่ซ่อนความสำคัญทางยุทธศาสตร์ไว้เบื้องหลัง ความคิดของเขาเริ่มก่อตัวขึ้น เหล่าที่ปรึกษาต่างคัดค้านแผนการสร้างคลองสุเอซ เสียงโต้เถียงดังก้องไปทั่วห้องประชุม พวกเขากังวลถึงความยากลำบาก ทรัพยากร และความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น แต่ Said Pasha ไม่หวั่นไหว Said Pasha ยืนขึ้นอย่างเด็ดเดี่ยว เขาตัดสินใจที่จะสร้างคลองสุเอซ แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายก็ตาม Said Pasha รู้ดีว่าเขาไม่สามารถทำได้เพียงลำพัง เขาจึงส่งจดหมายเชิญ FerdinanddeLesseps นักการทูตชาวฝรั่งเศส ผู้เชี่ยวชาญ และมีวิสัยทัศน์มาร่วมในโครงการนี้ Said Pasha และ FerdinanddeLesseps จับมือกันในสวนของพระราชวัง นั่นคือการเริ่มต้นของโครงการอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงอียิปต์แต่ยังเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล Said Pasha สั่งเกณฑ์แรงงานนับหมื่นเข้าร่วมโครงการ ทุกจอบ ทุกเสียม คือหยาดเหงื่อและความหวังที่ฝังลงไปในผืนทราย พายุทรายถาโถมเข้ามา แรงงานหลายคนล้มลง แต่พวกเขายังคงดิ้นรนต่อไป ความพยายามของพวกเขาคือการสร้างอนาคตให้กับอียิปต์ เบื้องหลังการก่อสร้าง มหาอำนาจยุโรปต่างจับตามอง พวกเขารู้ว่าคลองสุเอซจะเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจทางการค้าไปตลอดกาล ยามค่ำคืน ไซยิดพาชาถามตัวเองว่า นี่คือความยิ่งใหญ่หรือหายนะ แต่เมื่อรุ่งอรุณมาถึง เขาก็ยังคงแน่วแน่ เมื่อลายเซ็นสุดท้ายถูกขีดลงบนสัญญา เส้นทางใหม่ระหว่างยุโรปและเอเชียก็ถือกำเนิดขึ้น เสียงค้อนไม้ดังก้องไปทั่วทะเลทราย นั่นคือเสียงแห่งการก่อสร้าง เสียงแห่งความหวัง และเสียงแห่งการเริ่มต้น ทุกวันคือการต่อสู้ ไม่เพียงแต่กับธรรมชาติ แต่กับความไม่แน่นอนและโชคชะตา Said Pasha รู้ดีว่าอาจถูกจารึกเป็นวีรบุรุษหรือทรราช แต่ไม่ว่าอย่างไร เขาเลือกที่จะเสี่ยง นี่คือเรื่องราวของ Said Pasha ผู้นำผู้กล้าหาญที่เดิมพันอนาคตของอียิปต์ด้วยโครงการมหาอำนาจคลองสุเอซ